ครับก็สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งในวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานของเรานะครับ ก็ครั้งล่าสุดล่าล่าสุดคลิปล่าสุดนักเรียน ครูก็ได้สอนนักเรียนเกี่ยวกับการหาค่า quartile percentile decile นะครับ ในส่วนของข้อมูลที่เป็นตารางแจกแจงความถี่นะแต่ว่า ไม่ได้เป็นอนุภาคชั้นนะครับ ก็เราได้ทำตัวอย่างในหน้า ห้า ก็คือตัวอย่างที่ สี่ ไปแล้วนะ ตัวอย่างที่ สี่ เราทำไปแล้วนะครับ แล้วก็ เราได้ไปเฉลยการบ้านนะไปเฉลยการบ้านอยู่หน้าไหน นักเรียนจำได้ไหมครับ เราไปเฉลยการบ้านอยู่ในหน้า เจ็ด หน้า แปด นะซึ่งมีอยู่ ข้อ หนึ่ง ใหญ่ ข้อ สอง ใหญ่นะครับ แล้วก็ ข้อ หนึ่ง ใหญ่นี้ก็จะมีอยู่ สาม ข้อย่อยด้วยกัน แล้วก็ข้อ สอง ใหญ่ก็จะมี สาม ข้อย่อยนะ ซึ่งเราก็ได้เฉลยไปหมดแล้วนะฮะ ในวันนี้พร้อมแล้วทุกคนก็เตรียมชีตเตรียมเอกสารเตรียมสมุดนะ มาต่อกันอยู่ในหน้า หน้าเท่าไหร่หน้าห้านะครับหน้าห้าด้านล่าง หน้าห้าด้านล่าง วันนี้เป็นการหาค่า quartile decile percentile นะครับการวัดตำแหน่งของข้อมูลโดยโดยข้อมูลนั้นเนี่ยเป็นตารางแบบ แจกแจงความถี่ที่เป็นอนุภาคชั้นนะครับ อ่ะก็ <coughs> อ่ะซุ้มเสียงแหบแห้งไปหมดนะฮะ อ่ะ ก็เป็น อยู่ในเป็นกรณีที่สองนะครับข้อมูล ข้อมูลแจกแจงความถี่ที่เป็นอนุภาคชั้นนะ อ่ะทีนี้ เราก็มาดูขั้นตอนการหาก่อนนะครับขั้นตอนการหามีสามข้อด้วยกัน มีสามข้อด้วยกันขั้นแรก ขั้นแรก ให้นักเรียนทำตารางความถี่สะสม นะครับ ย้ำว่าเป็นตารางความถี่สะสมนะ ซึ่งจากน้อยไปมากนะฮะ ข้อที่สองพอทำตารางความถี่สะสมเสร็จแล้วก็ หาตำแหน่งนักเรียนหาตำแหน่งว่า quartile decile percentile เราเนี่ย ตกอยู่ในตำแหน่งใด นะ ทีนี้ การหาตำแหน่งนั้น ถ้าเป็นข้อมูลแบบค่าสังเกตที่เราเรียนผ่านมาก็คือหาจากอะไรครับใครจำได้ หาจากตำแหน่ง Q อะไรสมมุติว่า quartile ตำแหน่ง คิว เค เท่ากับอะไรครับ K วงเล็บ n บวกหนึ่ง ส่วนสี่ใช่ไหม อันนี้คือของเดิมใช่ไหมครับ ตำแหน่ง quartile หาได้จากแบบนี้แต่ใน เรื่องของตารางแจกแจงความถี่เนี่ยตำแหน่งจะเปลี่ยนไปนักเรียนก็คือ เราจะหาจาก quartile ตำแหน่ง quartile ก็คือ เค เอ็น ส่วนสี่นะครับไม่ไม่มีการบวกหนึ่งนะไม่บวกหนึ่ง นะให้ให้จำไว้ว่าถ้าเป็นตารางแต่ละค่าสังเกตเนี่ย ถ้าเป็นถ้าเป็นข้อมูลแต่ละค่าสังเกตเนี่ยเราจะมี การบวกหนึ่งที่ n นะครับแต่ว่าถ้าเป็น ตารางอนุภาคชั้นเนี่ยนะครับเราจะไม่บวกหนึ่งนะ อ่าซึ่งก็จะเหมือนกันทั้งตำแหน่งของ quartile decile แล้วก็ตำแหน่งของ percentile นะครับไม่บวกหนึ่งนะครับ อ้าวเสร็จแล้วพอเราได้ตำแหน่งเสร็จนะ ทำตารางความถี่สะสมเสร็จได้ตำแหน่งเสร็จ เราก็ไปดูว่าตำแหน่งเนี่ยตำแหน่งที่เราหามาได้เนี่ยตกอยู่ใช้อยู่ในชั้นไหนนักเรียน ตกอยู่ในชั้นไหนของของอนุภาคชั้นนะครับ ทีนี้พอรู้แล้วว่าตกในชั้นไหนเสร็จก็มาหาจากสูตรนักเรียน ดูหาหาจากสูตรนะฮะซึ่งมีสามสูตรด้วยกัน ซึ่งก็เป็นสูตรของ quartile decile percentile นะ สูตรค่อนข้างจะยุ่งยากแต่ว่าสูตรนี้นักเรียน สังเกตไหมว่ามันคล้ายกับสูตรอะไรที่เราเรียนมาในในบทที่แล้วในหน่วยที่แล้ว อลองลองลองนึกย้อนไปสิครับ ว่าคล้ายกับสูตรไหน อ่าหลายคนคิดออกนะหลายคนคุ้นๆนะฮะ อ่า ซึ่งสูตรเราจะเห็นว่าสูตร quartile อ่า decile percentile เนี่ยคล้ายๆกับสูตรของ อ่าเรื่องของมัธยฐานจำได้ไหม median ใช่ไหมครับ อ่าต่างกันตรงไหนต่างกันตรง ตรงตัว เค เอ็น ส่วนสี่นั่นเองถ้าเป็นถ้าเป็น median เนี่ยมันจะเป็น n ส่วนสองใช่ไหมจำได้ไหม ไอไอตรงเนี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ อ่าที่ครู ไฮไลท์ไว้เนี่ยนะ อ่าถ้าเป็นเรื่องของมัธยฐานมันจะเป็น n ส่วนสองนั่นเอง นะแต่ลักษณะของสูตรเนี่ยเป็นสูตรเดียวกันนะครับเป็นสูตรเดียวกันนะ ซึ่งก็แน่นอนก็จะมี L นะครับ L ก็คือขอบล่าง ขอบล่างของ อชั้นที่ quartile decile percentile อยู่นะครับ ซิกมา เอฟ แอล ซิกมา เอฟ แอล ก็คือความถี่สะสมก่อนถึงชั้นที่เรา จะหานะครับ เอฟ คิว ถ้าเป็นถ้าเป็น quartile ก็ เอฟ คิว ถ้าเป็น decile ก็ เอฟ ดี ถ้าเป็น percentile ก็ เอฟ พี ตัวนี้ก็หมายถึงความถี่ ของชั้นที่มัดที่ quartile decile percentile อยู่นั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้าย I I คืออะไร จำได้ I คือความกว้างใช่ไหมครับ I คือความกว้างของ ของภาคชั้นนั้นนะ I คือความกว้าง ทีนี้พอเราได้แล้วเราก็มาคำนวณ หา quartile decile percentile เอาละ ไปดูในตัวอย่างที่หกพร้อมกันนะครับไปดูในตัวอย่างที่หกพร้อมกัน ตารางนี้ <coughs> มีข้อมูลมานะฮะมีข้อมูลมาให้ นะ ข้อมูลเนี่ยส่วนมากเขามักจะให้เป็นแนวนอนนะแต่บางครั้งเนี่ยเวลาเราไปทำข้อสอบเราก็อาจจะ ไม่ต้องไม่ต้องทำตารางใหม่แบบที่ครูทำนี้นะฮะเราสามารถหาได้จากแนวนอนได้เลยนะฮะแต่วันนี้เพื่อความสะดวกก็จะให้นักเรียนใช้ตารางในแนวตั้งนะครับอ่า ก็ลองเขียนข้อมูลจากตาราง นะว่ามีความถี่เท่าไหร่บ้างนะอ่ะลองมาช่วยกันหานะ อ่า สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบมีสองคนใช่ไหมครับอันนี้เป็นข้อมูลคะแนนสอบ อ่าสี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบก็จะมีอยู่ห้าคน ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบมีสิบสองคนอ่ะไล่ไปนะสิบเจ็ด อ่าสิบสี่ใช่ไหม สี่ ห้าแล้วก็หนึ่ง อ่าไม่ติด ห้าแล้วก็หนึ่งโอเคนะ อ่าอันนี้คือความถี่นะครับคือความถี่ เสร็จแล้วเราก็หาความถี่สะสม จำได้ใช่ไหมความถี่สะสม ไม่ยากนะฮะความถี่สะสมก็ อ่าความถี่ อันแรกเป็นสอง สองรวมกับห้าก็เป็น เจ็ด ใช่ไหมครับจำได้ไหมเจ็ดกับสิบสองก็เป็น สิบเก้า ใช่ไหม สิบเก้าบวกสิบเจ็ดเป็นเท่าไหร่ครับ อ่าสามสิบหก สามสิบหก สามสิบหกกับสิบสี่ก็เป็น เท่าไหร่ ห้าสิบ ห้าสิบนะ ห้าสิบก็เป็นห้าสิบสี่ เป็นห้าสิบเก้าแล้วก็เป็นหกสิบ อ่าแสดงว่ามีคนกี่คน ถูกต้องมีคนอยู่หกสิบคนใช่ไหมครับเอาละ ตอนนี้เราได้แล้ว เราได้ความถี่สะสมแล้ว ทีนี้เราก็ไปหา ตำแหน่งอ่านะ ข้อนี้เขาให้หา คิว หนึ่ง ดี แปด แล้วก็ พี หกสิบ อ่าเราจะหาหา คิว หนึ่ง ก่อนนะ อ่าเราก็จะเริ่มหา อ่าอันแรกนะครับ อ่าตำแหน่ง คิว เค เท่ากับ เค เอ็น ส่วนสี่ ไม่บวกหนึ่งนะครับไม่บวกหนึ่งนะ อ่าฉะนั้นตำแหน่ง คิว หนึ่ง เท่ากับหนึ่งคูณ n ก็คือหกสิบ ส่วนสี่ อ่านักเรียนได้เท่าไหร่ อันนี้ก็ง่าย นะ หนึ่งคูณหกสิบได้หกสิบเอาสี่ไปหารหกสิบได้เท่าไหร่ครับ ได้สิบห้าถูกต้อง ได้สิบห้า เห็นไหม ทีนี้เราก็ดูว่าสิบห้าเนี่ย ที่เราหาได้เนี่ยตกอยู่ในชั้นไหน อ่า สิบห้า ที่เราหาได้ก็ สิบห้า เนี่ยดูจากอะไรฮะ จำได้ไหมดูจากความถี่สะสมใช่ไหม ความถี่สะสมเนี่ยจะบอกตำแหน่งนักเรียนจะบอกคนที่เท่านั้นคนที่เท่านี้นะฮะ อ่าสองคนแรกก็อยู่ในชั้นแรกใช่ไหมฮะตั้งแต่คนที่สามถึงคนที่เจ็ดก็อยู่ในชั้นที่สอง อ่าเราต้องการคนที่สิบห้า คนที่สิบห้าเนี่ยเลยคนที่เจ็ดไปแล้ว ใช่ไหม อ่าเลยคนที่เจ็ดไปแล้วแต่ว่าไม่เกินคนที่สิบเก้า ฉะนั้น อ่าคนที่สิบห้านั้นอยู่ในชั้นที่สาม อ่าอยู่ในชั้นที่สาม นะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็เข้าสูตรสูตรเนี่ยเราจะต้องท่องให้ได้นะฮะเพราะเวลาเราไปสอบ อ่าทุกสนามเนี่ยเขาไม่มีสูตรให้นะฮะ อ่าต้องต้อง จำให้ได้นะครับอ่า เขียนสูตร คิว เค เท่ากับ L บวก อ่าตอบพร้อมกันนะ อะไรฮะ K N ส่วน สี่ ลบ ซิกมา F L ส่วน F Q คูณ I เนี่ยนะสูตรนะ อ่าก็ อ่าขึ้นมาตรงนี้นะ คิว หนึ่ง เท่ากับ L L คืออะไรครับ L คือขอบล่าง ขอบล่างของชั้นที่สามที่เราต้องการนี้ก็คืออะไร อ่า L เท่ากับอะไรครับ อ่าถูกต้องก็คือ ห้าสิบจุดห้า อ่าได้ ห้าสิบจุดห้า บวกด้วย อ่าทีนี้ เค เอ็น ส่วน สี่ ไอ้ไอ้เจ้า เค เอ็น ส่วน สี่เนี่ยคือตำแหน่งซึ่งเราหามาแล้วเรียนก็คือ สิบห้า นะครับ สิบห้า นะเราเราไม่ต้องไปหาใหม่เสียเวลานะครับ อ่าลบด้วย ซิกมา เอฟ แอล ซิกมา เอฟ แอล ก็คืออะไร ความถี่สะสมก่อนถึงชั้นนี้ก็คือก่อนถึงชั้นที่สามเนี่ย นะก็คือตัวนี้เองก็คือเจ็ด ถูกไหมครับอ่าเจ็ด อ่าส่วน เอฟ คิว เอฟ คิว คือความถี่ความถี่ธรรมดาของชั้นที่สามนี้ชั้นที่เราต้องการนี้ก็คือเท่าไหร่ อ่าสิบสองใช่ไหม อ่าก็คือสิบสอง I I คือความกว้างของชั้นนี้อ่านักเรียนลองหา I ดิ I จาก ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ เราเคยหามานานแล้วนะ อ่านับได้หรือจะใช้ หกสิบลบห้าสิบเอ็ดแล้วบวกหนึ่งก็ได้ใช่ไหมครับซึ่ง I ข้อนี้ก็ง่ายก็คือได้สิบ ก็คือได้สิบ อ่า ก็คิดมานะ อ่าก็เป็นเท่าไหร่ ห้าสิบจุดห้า บวกด้วย อ่าสิบห้าลบออกเจ็ด เป็นเท่าไหร่ครับ สิบห้าลบออกเจ็ดเป็น แปดใช่ไหม แปดคูณสิบก็เป็นแปดสิบ แปดสิบ แปดสิบหารด้วยสิบสอง เป็นเท่าไหร่ครับ อ่า แม่ แม่สี่ แม่สี่ แม่สี่หารได้ สามเท่าไหร่ สาม หก สิบแปด ก็ หกจุดหกหก เป็น หกจุดหกเจ็ด โอเคไหม อ่า ได้ หกจุดหกเจ็ด อ่า ได้ หกจุดหกเจ็ด นะ อ่า ลองบวกกัน ก็เป็นเท่าไหร่ครับ ห้าสิบจุดห้า บวก หกจุดหกเจ็ด ก็เป็น เจ็ด เป็น หนึ่ง ก็เป็น ห้าสิบเจ็ด จุดอะไร ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด คะแนน นะ อันเนี้ยก็คือ คอไทยที่หนึ่งนะครับ คอไทยที่หนึ่ง อ่า โอเค เรียบร้อยนะ ไม่ยากเรียน ไม่ยากนะฮะ ไม่ยาก เพราะว่า อ่า แพทเทิร์น หรือขั้นตอนเนี่ยมันเหมือนกันนะ มัน มันคล้ายกัน คล้ายกับเรื่องของมัธยฐานนะครับ อ่ะ ข้อหนึ่งผ่านไป ต่อไปเราจะไปดู อ่า หา ดี แปด อ่า ข้อสอง หา ดี แปด นะ หา ดี แปด อ่า เริ่มพร้อมกันนะ อ่า ตำแหน่ง D K เท่ากับ เค เอ็น ส่วน สิบ นะ ส่วน สิบ นะครับ อ่ะ ฉะนั้นตำแหน่ง ดี แปด ก็คือ แปด คูณ n n คือ หกสิบ ส่วน สิบ เป็นเท่าไหร่ อ่า ถูกต้อง เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น สี่สิบแปด ใช่ไหม อ่า ตัดทอนมาแล้วนะ ได้ สี่สิบแปด เราก็ไปดูว่าคนที่ สี่สิบแปด อยู่ในแถวไหน คนที่ สี่สิบแปด เนี่ยจะเห็นว่า ถ้าเราดูจากความถี่สะสมเนี่ย คนที่ สี่สิบแปด ก็คือเลยคนที่ สามสิบหก ไปแล้วใช่ไหมครับ แต่ไม่เกินคนที่ ห้าสิบ ฉะนั้นอยู่ในชั้น เจ็ดสิบเอ็ดถึงแปดสิบ อ่า แล้วก็วงไว้นะ อ่า วงไว้นะ โอ้ อ่า อยู่ในชั้นนี้ โอเค อ่า เสร็จแล้วเราก็พอรู้อยู่ในชั้นนี้แล้วเราก็เข้าสูตรได้นะครับ อ่า เขียนสูตรมาก็ D K เท่ากับ L บวก อ่า จำสูตรได้ไหม K N ส่วน สิบ ลบ ซิกมา F L ส่วน F D คูณ I อ่า ฉะนั้น ดี แปด อ่า ดี แปด ก็เป็นเท่าไหร่นักเรียน L ขอบล่างก่อน ขอบล่างก็เป็นเท่าไหร่ครับ อ่า เจ็ดสิบเอ็ดถึงแปดสิบ ขอบล่างก็คือ เจ็ด อ่า เจ็ดสิบ อ่ะ ปากกาไม่ติดซะแล้ว เจ็ดสิบจุดห้า บวก เค เอ็น ส่วนสิบ เค เอ็น ส่วนสิบ ก็ตำแหน่งที่เราได้มาก็คือ สี่สิบแปด ลบ ซิกมา เอฟ แอล คืออะไรครับ อ่า สามสิบหก สามสิบหก ส่วน เอฟ ดี เอฟ ดี เท่าไหร่ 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 เอฟ ดี ความถี่ของชั้นนี้ก็คือ สิบสี่ I ก็ สิบ เหมือนเดิม อ่า อ่า ทีนี้ก็หาได้ ดี แปด เท่ากับ เจ็ดสิบจุดห้า บวก อ่ะ ลองคิดมานะ อ่า สี่สิบแปด สี่สิบแปด ลบ สามสิบหก เหลือเท่าไหร่ครับ สิบสอง ใช่ไหม อ่า สิบสอง สิบสอง คูณสิบ ได้ ร้อยยี่สิบ นะ ร้อยยี่สิบ หารด้วย สิบสี่ นะ แม่ สอง น่าจะได้นะ สอง หก สิบสอง สอง เจ็ด อ่า ทีนี้ก็หารกัน เจ็ด เจ็ด เก้า หก สิบสาม เจ็ด แปด ห้าสิบหก ห้าสิบหก เศษสี่ เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด ห้า สามสิบห้า เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า ก็ประมาณนี้นะ แปดจุดห้าเจ็ด นะ อ่า แปดจุดห้าเจ็ด อ่า ก็รวมกันครับ เจ็ดสิบจุดห้า บวกด้วย แปดจุดห้าเจ็ด เท่าไหร่นักเรียน ได้ เจ็ด ได้ สิบ ได้ เก้า ได้ เจ็ด อ่า ฉะนั้น เท่ากับ เจ็ดสิบเก้า จุดอะไร ศูนย์เจ็ด อ่า เรียบร้อย อ่า ได้แล้วนะครับ ดี แปด เรา เห็นไหม ก็ไม่มีอะไรยากนะฮะ อ่ะ ไป ทีนี้ไปหา พี หกสิบ อ่า ข้อสาม หา พี หกสิบ นะ เราก็จากตำแหน่ง พี หกสิบ อ่า ก็คือ หกสิบ คูณ n n ของเราก็คือ หกสิบ เช่นเดียวกัน ส่วน ส่วนอะไร ถ้าเปอร์เซ็นต์ส่วนอะไร ถ้าเปอร์เซ็นต์ไทส่วนเป็น หนึ่งร้อย อ่า ส่วนเป็น หนึ่งร้อย เอาละ อ่า ก็ได้เท่าไหร่ครับ ได้ สามสิบหก พอดี อ่า ได้ สามสิบหก เอาละ อ่าทีนี้ เราก็ไปดูว่าคนที่สามสิบหกเนี่ยอยู่ในชั้นใด อ่าอยู่ในแถวที่สี่ใช่ไหมอนุภาคชั้นที่สี่ใช่ไหมครับแล้วเป็นเลขนี้พอดีใช่ไหม อ่าทีนี้ในข้อนี้ นักเรียนยังจำได้ไหมว่า คราวที่เราหามัธยฐานจำได้ไหมที่ครูบอกว่าถ้าเกิดตำแหน่งเนี่ยมันตกคนสุดท้ายพอดีเนี่ย ให้เราตอบอะไร ให้เราตอบขอบบนของชั้นนั้นใช่ไหม อ่าเราอยากรู้ว่าในเรื่องของ percentile quartile decile เนี่ยมันใช้สูตรนั้นได้ไหมมันใช้ เคล็ดลับตรงนั้นได้หรือไม่นะ เราลองมาดูนะครับ เรามาพิสูจน์พร้อมๆกันนะว่าในเรื่องนี้ ถ้าเราจะตอบ เจ็ดสิบจุดห้า เลยเนี่ยได้หรือไม่ซึ่งเป็นขอบบนนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ตำแหน่งเนี่ยมันตรงกับคนสุดท้ายก็คือตรงกับตัวเลขที่เป็นความถี่สะสมพอดีใช่ไหมครับอ่ะเราลองมาพิสูจน์กันนะฉะนั้นจากสูตร พี เค อ่ะเขียนสูตรมา พี เค เท่ากับอะไรฮะ L บวกอะไร เค เอ็น ส่วนร้อยลบ ซิกมา เอฟ แอล ส่วน เอฟ พี คูณ I อ่าฉะนั้น P หกสิบ เท่ากับ L ขอบล่างคือ เจ็ดสิบ จุด เอ้ยขออภัย ขอบล่างคืออะไรลูก ขอบล่างคือ หกสิบจุดห้า อ่า หกสิบจุดห้า บวกด้วย เค เอ็น ส่วนร้อยก็คือ สามสิบหก ลบ ซิกมา เอฟ แอล ก็คือ สิบเก้า ใช่ไหมครับ ส่วน เอฟ คิว เอฟ คิว นั่นคือ สิบเจ็ด สิบเจ็ด อ่า I คือ สิบ แน่นอน อ่า ได้ หกสิบจุดห้า บวกด้วย สามสิบหก ลบ สิบเก้า ได้ เท่าไหร่ครับ สามสิบหก ลบ สิบเก้า อ่า เอาเป็นเท่าไหร่ สิบเจ็ด ใช่ไหม สิบเจ็ด สิบเจ็ด หารด้วย สิบเจ็ด เป็น หนึ่ง ใช่ไหม หนึ่งคูณสิบ เป็น สิบ ใช่ไหมครับ ข้อนี้ อ่า ถูกนะ ครูคิดถูกนะ อ้าว ฉะนั้นมันจะได้เท่าไหร่ มันจะได้เป็น เจ็ดสิบจุด ห้า ใช่ขอบบนไหม ใช่นะ อ่า ขอบบนของชั้น ชั้นนี่นะ ใช่ไหมครับ อ่า ใช่ ถูกต้องใช่ไหม แสดงว่าไม่ว่าจะเป็น มัธยฐานหรือ quartile decile percentile เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหาตำแหน่งแล้ว มันได้ตรงกับ ตัวเลขซึ่งซึ่งปรากฏอยู่ในความถี่สะสม นักเรียน นะซึ่งเป็นตัวเลขหรือตำแหน่งที่อยู่ใน คนสุดท้ายของชั้น แสดงว่าค่าของเปอร์เซนไทล์หรือควอไทล์หรือเดไซน์เนี่ย ก็คือขอบบน ตามสูตรที่ครูสอนไปตามหลักการที่ครูสอนไปแล้ว นะครับ ยังใช้ได้อยู่นะไม่เฉพาะมัธยฐาน นะครับควอไทล์เดไซน์เปอร์เซนไทล์เนี่ยยังใช้หลักการนี้ได้อยู่นะครับ อ่าก็ ครูสอนไปตัวอย่างที่ห้า หนึ่งตัวอย่างซึ่งก็จะมีสามข้อย่อย อ่าก็จะมีการหาทั้งควอไทล์ เดไซน์และก็เปอร์เซนไทล์นะครับ อ่าทีนี้เพื่อทดสอบความเข้าใจนะครับให้เราไป ทำ แบบฝึกหัดนะ ซึ่งอยู่ในหน้าแปด มีข้อสาม เห็นข้อสามใช่ไหมครับ อ่าข้อสามใหญ่นะ มีข้อสามใหญ่เขาให้หาอะไรบ้างอ่าลองดูนะหนึ่งให้หา คิว สอง ดี ห้า พี ห้าสิบ หาสามอย่างเรียนหาสามอย่าง คิว สอง ดี ห้า พี ห้าสิบ นะ ลองหาดูโดยอาศัยตัวอย่างที่ครูสอนไปนี้นะครับถ้าไม่เข้าใจให้เปิดดูวิดีโอหลายๆรอบนะค่อยๆทำค่อยๆเขียนไป หรืออาจจะทำล่วงหน้าไปก่อนแล้วเปิดย้อนมาดูทีหลังได้นะครับ อ่ะโอเคนะอ่ะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนื้อหาอาจจะไม่เยอะมากแต่ว่าอยากให้เรียนลองไปทำแบบฝึกหัดนะแบบฝึกหัดไม่เยอะแค่ข้อเดียวเรียนข้อเดียวแต่มีสามข้อย่อยนะครับ ลองไปทดสอบความเข้าใจดูนะ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาเฉลยกันนะครับอ่ะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ